สวัสดีรุ่น Farming Simulator 19 นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาเล่นนะครับเจ้าช้าง Wi-Fi X Series คันนี้นี่เองนะครับผมนะฮะ ก็นี่เราจะไปเกี่ยวข้าวนะแมปไทยนะครับผมนะฮะก็ยังเป็นแมปเดิมของน้องมะตูมนั่นเองนะครับผมนะฮะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผมนะฮะก็นี่เป็นคลิปที่2ของปี 2567 นั่นเองนะท่านผู้ชมนะฮะก็ยังนี่ตัวนี้ก็เป็นยังเป็นรถปีเก่าอยู่นะฮะยังไม่ได้อัปเกรดอะไรมาใหม่นะฮะทุกคนนะ ก็นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมคันนี้เลยฮะภายนอกนะครับผมนะฮะโอเคขยับรถไปข้างนอกก่อนนะครับผมนะฮะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่นะผมนะไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับช่องน้าป๊อป 3D นะฮะ ก็ใครที่สนใจมอดนะครับผมนะฮะก็ติดต่อที่เพจล่างคลิปได้เลยนะครับผม ส่วนเจ้าคันนี้นะฮะใครที่อยากได้นะครับผมนะฮะ ก็กระเป๋าต้องหนักนิดนึงนะ <laughs> นะฮะโอเคครับผมจอดตรงนี้ก่อนนะ เจ้าคันนี้นะฮะก็มาในโทนของแดงนะครับผมนะตัด เหลืองนะครับผมนั่นเองนะ รูปทรงนี่ก็จะคล้ายๆช้างไวไฟปกตัวปกตินะครับผมแต่ว่าแตกต่างที่หน้ากากนะครับผมหน้าหลังนั่นเองนะ แล้วก็ cover นะบางจุดนะครับผมนะโอเคนะฮะ ก็นี่เราจะไปลงนะครับผมนาน้ำนะวันนี้นะ น้ำท่วมนิดๆนั่นเองนะท่านผู้ชมนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นแท็กใหม่นะครับผมนะสมจริงขึ้นนะ ดีเลยนะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของอันนี้ก็นะฮะ ติดต่อมาได้เลยแล้วกันนี่ผมนะฮะ เจ้าช้าง X Series ตัวนี้เป็นรุ่น 2022 นั่นเองนะฮะ เป็นเจ้าช้าง Wi-Fi X Series นะฮะก็ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นหน้ากากแบบทรงเหลี่ยมๆนะทุกคนนะฮะ ไม่ใช่ทรงรุ่นเก่าๆนะ ไออันนี้ก็เป็นนะฮะ ปากเกลียวด้านหน้านะตัวนี้ผมก็สร้างขึ้นใหม่นะ ก็เก็บรายละเอียด ให้แบบว่า เยอะที่สุดนะครับผมนะฮะ ไอ้ cover เจาะเลเซอร์มานะครับ ในเจาะแท้ด้วยท่านผู้ชมฝั่งนี้เจาะแท้นะ ไอ้ส่วนตัวนี้นะฮะ เจาะแบบปลอมๆนะ <laughs> ใส่ texture เอานะครับผมเนี่ย ซึ่งมันจะแตกต่างกันนะดูออกเลยนะท่านผู้ชม นี่นะฮะอันนี้ออกเป็นเลดเงานะ เลดเงานะท่านผู้ชม เครื่องยนต์ด้านหลัง ตอนนี้แต่งโบมานะครับผมอันเดิมไม่มีโบนะฮะเฮ้ยเป็นไงล่ะ <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น โลโก้ด้านหลังเจ้าช้างไวไฟนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราย้ายรถกันไปดีกว่านะครับผมนะฮะ ก็จะอยู่กับเจ้าสิงห์ไฮเทคคันนี้เลยนะ คันนี้ผมก็แจกไว้ที่ เพจใต้คลิปนะฮะก็เข้าไปติดตามแล้วก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ แต่ผมดูว่ารูปทรงของเจ้าช้างตัวนี้มันใหญ่ไปนะฮะ ผมต้องไปปรับให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงเลย จะได้ดูสมจริงนะครับ โอเคย้ายรถกันเลยนะฮะ ไปไป จึง ไม่ค่อยได้เล่นแบบสมจริงมานานนะทุกคนนะฮะมาเล่นแต่ว่า ถึงเวลาก็เกี่ยวเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นว่าย้ายรถนะครับผม นี่ค่อยๆค่อยๆ คันนี้ทรงมันใหญ่ๆนะทุกคน แต่ว่าเราแท็กนี่ก็เท่ากับเทรลเลอร์พอดีนะฮะ จึง ตรงนี้เลย อ่ะดับเครื่องครับผมเราไปหน้างานกันเลยนะ เอ้ยทำไมมันกระโดดไม่ขึ้นรถนะฮะ เก็บบันไดครับผม ไปกันเลยนะ แปลงหน้างานเราก็ประมาณ1 กิโลนะครับผมไม่ไกลเท่าไหร่นะ แถวนี้ก็เกี่ยวหมดแล้วนะ เฮ้ยติดอะไรทำไมหมุนตามมันเนี่ยวะ เอ้ย ถนนหน้านี้ก็ไม่ทำเสร็จสักทีนะหลายปีแล้วนะ <laughs> ต้องใช้ความชำนาญขั้นสูงนะครับ หมดทางมันแคบนะ เทรลเลอร์ตัวนี้ขับดีนะก็ไปดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับผม เข้าไปในเพจนะครับผมก็จะมีปักหมุดไว้นะ จัดได้เลยนะครับ ไม่ได้ใส่เสียงแตรสามช่าเลยนะฮะ นี่เป็นแตรเสียงเก่าอยู่เลย เฮ้ยระวังสะพานลอยด้วยนี่ครับผม สะพานลอยนี่ต่ำไปนิดนึงนะ เกือบไม่รอดนะทุกคน ไปเลยเนี่ย แบบนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะทุกคนนะฮะใครที่ สนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะ ฝาก ให้ลิงก์ของเจ้าของมอดนะครับผม เอาไปเล่นเลยนะฮะ ก็ราคาไม่แพงนะทุกคน ติดต่อซื้อได้เลยนะฮะมีหน้างานหลากหลายนะเกี่ยวข้าวนะฮะ ตักดินนะครับ หลายงานเลยนะ แมปเดียวนี่คุ้มนะทุกคนเอาทำคลิปนี่ เหมาะเลยนะฮะเพราะว่าหน้างานมันใหญ่มันเยอะนะฮะ โอเคเราลงตรงนี้นะฮะ เฮ้ยไหลไหลรถไหลรถไหล <laughs> ชิดในหน่อยลูกพี่ชิดในหน่อยเนี่ย อ้าวลงกันได้เลย วันนี้มาคนเดียวนะฮะทีมงานไปฉลองปีใหม่นะครับผมนะก็ยังไม่ได้ฟื้นเลยนะ <laughs> ฉลองหนักไปหน่อยนะครับผมวันนี้ต้องมารับงานตอนเช้านะไปจ่ายค่าโซดานะฮะ <laughs> โอ้ยลูกพี่หมุนแรงแท้ ทางลงด้านหน้านะฮะ เราต้องลงให้มันถูกสุขลักษณะนั่นเองนะทุกคน <laughs> โอเค กลางอุ้มกลางร่มกันเลยนะฮะ เรื่องงามยามดีทุกคนลุยกันเลยนะฮะ เจ้าช้างไวไฟเอ็กซ์ซีรีส์ครับผมบานน้ำปรับ3D นั่นเองนะฮะสนใจก็ติดต่อเพจล่างคลิปได้เลยนะฮะ ตัวเก่าก็ยังมีอยู่นะตัวเก่าก็ยังขายเยอะทุกคน ด้านข้างนี่มันคืออะไรอ่ะ เหยียบได้ไหม น่าจะเป็นดินนะแต่ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของ แมปก่อนนะครับผมมันเป็นอะไรนะขาวๆนะ คิดว่าน่าจะต้องเป็นดินดำๆอะทุกคนนะแต่ว่า เหมือน texture มันมาไม่ครบนั่นเองนะฮะ มุมมองด้านคนขับนี่โอ้โหเหมาะเลยนะมุมกว้างดีนะคันนี้ ฝั่งข้างๆเขาจะปลูกหญ้านะครับผมปลูกหญ้าให้ ไว้เลี้ยง งัวนั่นเองนะทุกคนนะ <laughs> อันนี้ลุยอะไรเนี่ยขาวๆ <laughs> เกี่ยวทับไปเลยแล้วกันนะ ขออภัยในความไม่สมจริงด้วยแล้วกันนะครับผม เวลาในเกมนี่ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะครับผมแดดก็เริ่มจะ เอียงๆนะ โอ้ยนะฮะแรกอีกแล้วท่านผู้ชม ไม่ไหวไม่ไหว ทำไมท้องฟ้าดูมืดจังเลยนะท่านผู้ชมฝนจะตกหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้แบบว่า มันค้างนะทุกคนนะพอ มันหลุดทีนึงเนี่ยฟางสะดุ้งมาเต็มเลยนะทุกคน <laughs> ฟางพุ่งมาแบบโอ้โห เป็นกองเบลเลอร์เฮอร์เลยฮะ ช่วงนี้ก็เล่นรถเก่าสลับกับรถใหม่นะทุกคนนะฮะ ก็ใครที่อยากชมแบบไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะจัดให้ก็จะจัดนะครับผม ก็มีน้องๆหลายท่านนะขอมาก็ทยอยจัดให้แล้วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับปีที่ผ่านมานะท่านผู้ชมนะ ก็ เดี๋ยวจะมีรถแจกนะฉลองปีใหม่นะครับผมนะฮะก็ตอนนี้กำลัง จัดทำอยู่เลยนะท่านผู้ชมนะฮะก็กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยนะฮะ จะได้เอารถ ฟรีไปเล่นกันนะฮะ ฉลองปีใหม่ 2567 นะครับผมหรือว่า 2500 2400 2024 นั่นเองนะฮะคริสต์ศักราชนะ ปีมังกรทองนะครับผมหรือว่าปีงูใหญ่ของไทยเรานั่นเอง ก็ Happy New Year กันด้วยแล้วกันนะทุกคนนะครับผมนะ ดูมันมืดจริงนะ ท้องฟ้ามันดูมืดๆนะฮะ ก็มีจังหวะเหมือนฝนจะตกอ่ะทุกคน ดูดิเมฆลอยอย่างโอ้โห น่ากลัวมากเลยนะจะมีฟ้าลงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> ใครที่เข้ามายังไม่กดติดตามมาฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่สนใจหมดนะฮะก็ตอบเพจและคลิปได้เลยนะ งบเท่าไรก็ ทักมาได้เลยแล้วกันนะครับผม ก็ราคาสั่งทำก็มีนะครับผมเนี่ยใครที่ไม่อยากซ้ำใครเนี่ย ก็อยากมีคนเดียวในประเทศนะครับผมเนี่ย สั่งทำกันได้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจ้างลูกน้องขับนะครับผม ไม่ไหวไม่ไหวตาลายเนี่ย ค้างครับผมนะฉลองหนักไปหน่อยเนี่ย <laughs> บางมุมมันมืดนะมุมก็มันก็สว่าง เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับไฟสักเล็กน้อยแล้วกันนะ โอเคครับผมก็ยังชั่วนะครับเพราะว่า ถ้าลงคลิปไปมันภาพมันจะไม่ค่อย น่าดูนะครับผมถ้ามันมืดไปนะ นี่กำลังแบบสว่างนะครับผม ได้ทีได้ทีนะฮะ เอาถอยลงมาสิ อ๋อติดเทรลเลอร์นะทุกคน เดี๋ยวขยับเทรลเลอร์ให้ก่อน แล้วก็ไม่บอกนะ <laughs> ขยับเทรลเลอร์ให้เข้ากันนะฮะ เขาจอดในร่มก่อนแล้วกัน ไอ้ เดี๋ยวเรารอจับหนูนะฮะตรงนี้ <laughs> ก็โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็คลิปนี้ก็เกียร์ไม่จบนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะว่าเจอกันใหม่แล้วคลิปหน้านะฮะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ